เฌอเบ็ทพาเนี่ย
คำเตือนละครเรื่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาให้ก่อเกิดดราม่าใดๆ ที่เห็นนั้นเป็นการแสดงของตัวละครโปรดใช้จักรยานในการรับชม
ใครทำเนี่ย
พี่ออมเล็ต พี่ออมเล็ต
ทำอะไรกัน
โอ้โห ใครทำหก
พี่ออมเล็ต พี่ออมเล็ต
เอาดีๆ ใครทำลูก
พี่ออมเล็ต
โอ้โหออมเล็ต
น้องเฌอเบ็ทหรือเปล่า
มาเอาเฌอเบ็ทมายุ่งอะไรด้วยออมเล็ตแล้วเฌอเบ็ทมาทำไมอันเนี้ยปาวะเป็นคนให้พี่ออมเล็ตเขาเป็นคนให้แค่อย่างเนี้ยมันหกได้ยังไงเนี่ย
ไม่เป็นคนทำหนูไม่ได้ทำ
ออมเล็ตทำหกเหรอ
ไม่
แล้วทำไมอ่ะ
น้องทำ
พี่ออมเล็ตทำหล่น
น้อง
น้องเหยียบยังไงออมเล็ตเป็นคนถือถุงอย่าโกหก
พี่ออมเล็ต
เอาไง เอาไง เอาไงเอาไง
ทำไมน้องมาแย่งเหรอ
ทำไมมันเยอะขนาดนี้อ่ะ มันหกเยอะเกินไปนะ
ดูดิโห
วันก่อนพ่อเอ็มยังบอกอยู่เลยว่าซื้ออาหารปลาไม่หมดสักที
ไม่โห
วันนี้หมดแล้วนะพ่อเอ็ม
ต้องตีอ่ะทั้งคู่เลยแล้วกัน
หนูไม่ได้ทำจริงๆ
แม่อุเดี๋ยวจะตี
ว่า ตีใคร
คนละ ทั้งคู่เลย
เอาดีๆเฌอเบ็ทพูดมาบอกแม่มามามา
หนูไม่ได้ทำจริงๆ
มา จัดการ แล้วเนี่ย แล้วมันใช้ได้ไหมพ่อเอ็ม ถ้ามันหกแบบเนี้ย
ต้อง เกี่ยวมันประหยัดไปตั้งหลายวัน
ทีหลังนะออมเล็ตต้องระวังมากกว่านี้นะลูก หืม
ตกลงใครเป็นคนทำยอมรับมา
พี่ออมเล็ตจริงๆ
น้องเหยียบ
ไม่ต้องก่อเดี๋ยวเอาน้ำล้างเอา
ไม่รับสารภาพ
หนูไม่ได้ทำ
เดี๋ยวแม่อุดูกล้องนะ
ดูเลย
ออมเล็ตเอาไง
เออออมเล็ตก็ได้ออมเล็ตก็ออมเล็ตนะ
เอาไม้มา
ไม่ ออมเล็ตต้องยอมรับว่าออมเล็ตทำหรือไม่ได้ทำ
ออมเล็ตทำ
แล้วทำไมออมเล็ตโทษน้องอะ ฮะ
พี่แม่เขาไม่อยากโดนตีพี่แม่เขาไม่อยากโดนตี
แม่ผมไม่อยากโดนตี
แต่แค่อีกตอน
ทีหลังนะ ต้องยอมหัดยอมรับผิดนะ เพราะเอ็มบอกไม่ให้ใช้ไม้กวาดไง
ไม่ได้กวาดเลยไม่ได้กวาดเลย
เอาไม้มาเอาไม้มา
เอาไง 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 เอาไง
นี่เจอแล้วไม้แขวน ตีน้องเฉลยด้วยเลยทั้งคู่เลย มานี่
มา มามา
มาตรงนี้ก่อน
ป๊าป๊าทำไมอาหารปลา
มาตรงนี้ มาตรงนี้แป๊บนึง แต่อยู่ ตกลงให้ตีน้องไหม
ไม่
ใครผิด อย่าโทษน้องนะ
ทำผิดก็ต้องยอมรับผิด
อันนี้ร้องไห้ปลอมปะเนี่ย ร้องไห้ปลอมแล้ว
จริงหรือปลอมลูก
เดี๋ยวออก
ออมเล็ตทำอะไรก็ต้องระวัง
อุ้ยน้ำตาไหลค่ะ ไม่ปลอม
มานี่ออมเล็ตทำอะไรก็ต้องระวังมากกว่านี้อย่าโทษคนอื่นเข้าใจไหมแบมือมา เร็วๆ
คนละกี่ที
แบมือมา
30 ที
มา เฮ้ยนั่นไงดูมันไม่เคยระวังอะไรเลย
ดูดูดู อ่างปลาจะตกแล้วนะทุกคนดูนะดูออมเล็ตนะ
มาฟาดออมเล็ตกันหน่อยนะ
กี่ทีพ่อเอ็ม
20 ที
20ที
หันหน้าไป
อ่ะเฌอเบ็ทล่ะพ่อเอ็มเฌอเบ็ทล่ะ
เฌอเบ็ทไม่โดนแล้วหันหน้าไปทางนู้น
รอดแล้วเหรอ
ปิดคลิปเลยเดี๋ยวจะเตรียมเล็ตปิดคลิปเลย
ไปเฌอเบ็ทไปดูไปให้กำลังใจพี่ว่าพ่อเอ็มจะตีจริงหรือเปล่านะทุกคน อ่ะ
กลางถนนกลางถนน
ทุกคน
โบยกลางถนน
หลับตานับ1 ถึง 10
1 2 1 2 3เฌอเบ็ทมาด้วยคนละ3 ที เร็วๆแล้วไปเก็บอันนี้มาทำไม
โอ้พ่อเอ็มนี่นะ
มาเร็วขอ 3 ที เฌอเบ็ทมานี่แม่อูเรียกมา
เฌอเบ็ท
โทษฐาน
หนึ่งหนึ่งพอหนึ่งพอ
ทีพอ
อ่ะหนึ่ง หนึ่งพอ หนึ่งโอเค
นี่ตอนสมัยพ่อเอ็มไม่ทำการบ้านตอนเด็กนะพ่อเอ็มไปโรงเรียนอ่ะพ่อเอ็มก็ทำอย่างเงี้ยอ่ะแม่ถือหน่อย
สำหรับคลิปนี้นะ เออ อ่ะ
แล้วก็ยัดใส่ก้นไว้ แล้วไปให้คุณครูตีคุณครูบอกว่า
<laughs> ถามจริงจริงมาเนี่ย
แต่ไม่ได้เนียนแต่ต้องเนียนกว่านี้นะ
เนี่ยคนนี้เนียนไปไหมคนเนี้ย
อ่ะ ออมเล็ตให้ออมเล็ตตี
อ่ะให้อะไรตี
คุณครู อันนี้อยู่ทางนี้ดิ
ตีแรงๆก็ไม่เจ็บนะ
คุณครูอย่าคุณครู แรงๆสิ
แรงๆลองแรงๆเด้อลูก โอ้โห
เอาอีกทีนึงครู คุณครู วันหลังผมจะทำการบ้านโอ้
ถ้าโดนหลังพ่อเอ็มจริงๆทำไงอ่ะ
เราต้องแกล้งกระเด้งนิดนึง
เออ ยัง <laughs> โอเคแล้วคนนี้อ่ะอะไรก็ไม่รู้ร้องไห้ไปก่อน
เออ
โอ๊ยเจ็บตรงไหน
ดู
อันนี้ตู้เย็นใครเนี่ย
ของออมเล็ตออมเล็ตเขาทำมานะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้บ่ายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะเจ็บไหมออมเล็ต
ไม่เจ็บ
โดนตีไหม
ไม่เดิน
<laughs> พ่อเอ็มทำไม
เอ็มใจดี
พ่อเอ็มแกล้งไหม
แก
เหรอโอเคบ๊ายบาย
แม่อูก็จะเรียกจริงไหม
<laughs> ออมเล็ตเชื่อเหรอ